สวัสดีจ้าแม่อุ๋ยกินแซ่บมาหาพี่พี่น้องๆคือเก่าจ้ามื้อนี้ได้หมกปลาซิวพี่น้องจ้า หมกปลาซิว หมกปลาซิวน้อย <laughs> ว่ามันปลาซิวอ่าวเนี่ย <laughs> มันตัวน้อยพี่น้องจ้าแล้วก็มีแจ่วปลาร้าแจ่วพริกพริกดิบนะจ๊ะพริกอันพริกสด ลวกลวกผักอัน ผักน้ำผักขั้นจองผักบุ้งสมผัก ผักเรือๆหมู่บ้านนี่แหละพี่น้องมามาจ้ะแซ่บๆ กินอะไรก็ได้ <laughs> ที่มันแซ่บถูกใจเรา <laughs> กินง่ายยุ่งง่ายพี่น้องจ้า หมกปลา หมกปลาซิวคิดยางไหมจ้า ไปย่างตลาดเห็นเขามาขายพอดีพอดี ใส่ลูกโดดคือเก่า หมกหม้อเอาจ้าบ่มีใบตอง <laughs> ส้มผักเสี้ยน หมกใส่ผักอีตูหอมๆพี่น้อง คุยคำใหญ่ๆพี่น้อง แคลเซียมเยอะ <laughs> หมกใส่ทั้งหัว บ่ได้เอาหัวออกจ้ะ มันบ่ขมเด้พี่น้อง แม่อุ๋ยสิมักกินอาหารอีสานอาหารบ้านๆอาหารบ้านเฮานะจ๊ะ มื้อนี้ไข้แน่ละจ้าพี่น้องเป็นหวัด เศร้าเจ็บคอแล้ว เมื่อวานวันสินอนมาได้พี่น้องเอ้ย กินยาไปเม็ดเดียว อยู่เลย <laughs> อืม มีพี่น้องถามเข้ามา หลายคนนะจ๊ะเนาะ ว่าแม่อยู่แม่อุ๋ยอายุเท่าไหร่แล้ว คำถามยอดฮิต <laughs> แล้วกับแม่อุ๋ยเฮ็ดงานหยัง แม่อุ๋ยอายุสี่สิบสี่ย่างสี่สิบห้าจ้า ตกงานมาโดนแล้ว <laughs> อยู่เกาะมานานแล้ว ตกงานมาโดนเติบแล้วพี่น้องเอ้ยมันโดนเติบโดนคักหลายปีเลยจ้า ช่วงที่ตกงานกะ เฮ็ดขนมขายก็ก็แก๊กช่วงร้าน พอได้ค่าขนมลูกจ้า มื้อนี้ก็บ่ได้บ่ได้เซาเฮ็ดเซาเฮ็ดได้สักพักโดนเติบแล้วล่ะ มาเฮ็ดช่อง YouTube เฮ็ด YouTube ได้ปี ปีกว่าๆแล้ว เพิ่งจะมีรายได้ช่วง หกเจ็ดเดือนนี่แหละจ้ะที่ได้ ที่ได้เงินเข้าบัญชีอะประมาณเจ็ดเดือน ที่ได้เงินจาก YouTube เนาะจ้ะเนาะ หกหรือเจ็ดเดือนนี่แหละ แม่อุ๋ยก็จำไม่ได้ แฟนเฮ็ดงานผู้เดียวจ้า แม่อุ๋ยก็ไป รับส่งลูกมีหน้าที่รับส่งลูก พี่น้องบอกว่าคือบ่เอาแฟนลงนำแน่ อยากเห็นแฟนนั่งกินนำนะจ๊ะเนาะ แฟนแม่อุ๋ยไปเฮ็ดงานจ้าส่วนสิเลิกกับค่ำ ห่าลางมื้อก็ดึก หยุดเฉพาะห่าลางเทื่อกับวันเสาร์หรือวันอาทิตย์จ้ะ เวลาก็บ่ตรงกัน แม่อุ๋ยสิอัดคลิปเฉพาะ บ่แม่นอัดอัดเฉพาะแม่อุ๋ยสิอัดคลิปช่วง ช่วงสิบโมงฮอดเที่ยงนี่จ้ะ ก็เลยบ่มีลูกมีผัวออกกล้องนำ <laughs> ลูกก็ไปเรียน แฟนก็ไปทำงานจ้ะ พี่น้องเอ้ยกินบ่หมดดอกจ้า ก็ได้หลายแท้บุ อิ่มแล้วพี่น้องกินบ่หมด หมดข้าวหลายปั้นแล้ว <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า